เวลาเราคิดจะลงมือทำอะไรสักอย่าง มักจะต้องเริ่มคิดก่อนเสมอว่า เราชอบอะไร ถนัดอะไร กลั่นกรองออกมาเป็นไอเดีย หรือเส้นทางสู่ฝัน และลงมือทำ พยายามแม้อาจยังไม่ประสบความสำเร็จ ทุกอุปสรรคปัญหาที่เจอ จะทำให้เราเก็บรายละเอียดได้มากขึ้น นำไปแก้ไขและพยายามต่อไปจนสำเร็จ พยายามสังเกตเข้าใจปัญหา มองหาจุดยืน วิเคราะห์ข้อด้อยและมองหาข้อดี แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี เช่นเดียวกับถ้าเราต้องเสนอขายอะไรสักอย่าง ก่อนที่คนอื่นจะเชื่อ ว่าของเราดีมีคุณค่า ตัวเราเองต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามีก่อน พลังนั้นจึงจะสื่อออกมาออกไปถึงใจคนอื่นได้ครับ ถ้าเราเอง